แล้วไงต่อคะ
หนูจะใส่แล้วค่ะ
ปิดเทอมอีกสองเดือนค่ะคุณ อ่าโอเคต่อไปพอค่ะพอค่ะต่อไปเลยค่ะคุณ
อันนี้ ใส่กรอกเลยค่ะ
อ่า ได้ไหม
บุกลินตามด้วยชีสนี่นะนี่นะเอาชีส
เอามาใกล้ๆสิคะขยับ อืม
โอมุสน
อาย รู้ละเม็ดแล้ว โอเค
เย้
เดี๋ยวเราไปใส่ตู้เย็นไว้สามสิบนาทีค่ะแล้วเจอกัน ตักขนมปังใส่ในถ้วย
ขนมปังชีสที่บุ๊กชอบกินเหรอ
ใช่ครับ
บุ๊กหิวจังเลย
เราก็
ยัมมี่
นี่ บุ๊กเอาไปใส่ตู้อบเลยครับ เนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เป็นอันเสร็จ